เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ผมเริ่มทำออนไลน์ครั้งแรกนะครับตอนอทำงานประจำนะครับนะงานประจำผมทำงานเกี่ยวกับสื่อนะครับพวกสื่อสิ่งพิมพ์นะครับนะ เกี่ยวกับนิตยสารนะครับนะนิตยสารในการ สร้างอาชีพนะครับนะ แล้วก็เรียนรู้ศึกษา เกี่ยวกับ การสร้างรายได้ผ่านระบบออนไลน์นะครับนะ อาชีพแรกที่ทำนะครับเกี่ยวกับการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นั่นก็คือ ขายอีบุ๊กนะครับเขียนอีบุ๊กขายนะครับนะ ตอนนั้นมันจะมี เทรนที่ว่ากำลังนิยมที่ก็คือการเรียน การยิง ad Facebook นะครับนะผมก็ได้ทำการ เขียนอีบุ๊กทำอีบุ๊กนะครับทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับนะ เกี่ยวกับสอนการยิง ad นะครับอันนั้นคือการสร้างรายได้ครั้งแรกนะครับเกี่ยวกับ การทำเงินบนโลกออนไลน์ควบคู่กับงานประจำนะครับนะ และอีกงานหนึ่งก็คือ รับงานเป็นประเภทฟรีแลนซ์นะครับเกี่ยวกับงานออกแบบนะครับนะงานออกแบบกราฟิกนะครับ นะออกแบบกราฟิก เกี่ยวกับพวกสื่อการตลาดออนไลน์นะครับต่างๆนะครับ นะ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือการเขียนเว็บไซต์นะครับซึ่ง ผมเองนะครับ เขียนเว็บไซต์มา ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะครับนะ มันก็เลยเป็นโอกาสที่เราได้ เอาความรู้ตรงนี้นะครับมาหาเงินบนโลกออนไลน์นะครับนะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเปิดเพจนะครับนะทำเพจ นะซึ่งมีผู้ติดตามประมาณ สองแสน สองแสนกว่านะครับนะ สองแสนกว่า user นะครับนะ ซึ่งตอนนั้นก็สามารถทำเงินได้นะครับทำเงินได้ ก็ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับนะเฉลี่ยประมาณครั้งละออกประมาณละสี่ห้าพันหกพันอะไรเงี้ยฮะ เพราะเราไม่ได้เน้นอะไรนะ เราไม่ได้เน้น Facebook มากนะครับตอนนั้น แต่ตอนนี้นะครับ Facebook ก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับนะเพิ่งจะมา เปิดใหม่ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นจากศูนย์ใหม่เลยนะครับหลังจากที่ผม ไม่สบายนะครับเรื่องสุขภาพเราก็หยุดไปพักหนึ่งนะครับปีสองปีเราก็ไม่ได้รับงานเพิ่มอะไรเลยนะครับนะ ก็เพิ่งจะมาเริ่มทำ TikTok นะครับนะเพิ่งจะมาเริ่มศึกษาเรื่อง TikTok นะในหน้า TikTok นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ผมกำลังเริ่มนะหลายๆคนถ้ากำลังเริ่มก็ลองศึกษาไปด้วยกันนะครับลองแชร์ประสบการณ์นะครับนะผมเริ่มด้วยการ ทำให้มีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนนะครับเพื่อ